Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมชมพูกลับมาต่อกับ Metal Gear Solid ไฟว์ Ground Zero อีกครั้งนะ เพราะว่าจากจากที่น้องรู้กันนะ เดี๋ยวจัดมาแป๊บหนึ่งโอเค อย่างที่น้องรู้กันนะว่าตอนนี้นะฮะไอตัวเกมนี้นะฮะเปิดให้เปิดอัปเดตให้สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไอ mission พิเศษของแต่ละไอของของแต่ละ exclusive ของแต่ละค่ายได้ก็คือ ก็คือตัว Metal Gear ของ PS3 กับ PS สี่ เนี่ยจะได้ไอ mission mission Deja Vu ใช่ไหมส่วน J ส่วน J m u ที่เป็นไรเดนจะเป็นของ Xbox เขาใช่ไหมเพราะตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วนี่ แหมแฟบนี่นะเจเมบูนะโอ้สุดยอดเล่นเป็นเรเดนนะ โอเคงั้นเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะน้องๆก็ไม่เสียเวลาไป เล่นแต่ normal นะนะเพราะว่าก็ช่วยไม่ได้ก็มันยังมาปลดล็อกไม่ได้ที่นายใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรก็พี่ก็เล่นแค่พันพันเดียวแล้วกันนะเพราะว่าคงไม่ต้องมีมาเล่นซ้ำบ่อยๆเหมือนกับไอไอไอตัวเดไอตัวเดจาวูที่ต้องมาหาของหาจุด คิดถึงเดจุดเดจาวูกันอีกแล้วอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนเล่นเล่นเล่นเอามันๆไปเลยอะไรเงี้ยอ่า ซึ่งจริงแล้วมันไอไอตัวไรเดนนี่มันก็อะไรนะของของเดจาวูมันจะมีเป็นให้เล่นเป็น Gray Fox ได้ด้วยอ่าซึ่งวิ่งเร็วเหมือนไรเดนเปียบอ่ะก็คือเล่นเหมือนไรเดนอ่ะง่ายๆโอเคเริ่มกันเลยดีกว่ามาแหมเรารอมานานแล้วอยากคือจริงอย่างที่บอกคือพี่อยากเล่นเจเมวูมากกว่านะ มาแล้วเจเมวู <laughs> อ่าช่วงเวลาเอ็ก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 ลาตีเวลาเที่ยงคืนนะที่คิวบาเวลาไม่บอกวันที่เลยโอ้โหสุดยอด
Boss, we got an urgent request to investigate unusual activity at the U S Naval facility in Cuba.
บอส ฉันได้ยินเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับสิ่ง ที่เขาไปตรวจสอบมาเกี่ยวกับ ยูเอส Navy อ่า
According to our man in the C I A,
ได้ข่าว มาจากคนของ
they lost all contact with the base shortly after a Soviet commuter jet crashed into the coast nearby.
ซี ไอ เอ ว่าเราเสีย เสียการ ติดต่อไป อยู่แถบทะเลแถบแถบนั้นอ่า
But the strange thing is that when comms were restored twenty-four hours later,
บาง อย่างที่มันแปลกคือ อ่ามีมีคน
the only message received was conditions normal,
ตอบคำตอบมาใน ยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่า
and that was it.
มีเป็นอย่างเป็นทุกอย่างเป็น ปกติแค่นั้น
The plane's at the bottom of the ocean now.
เอง ตอนนี้เครื่องบินนั่นตกลงไปอยู่ในอยู่ใต้ทะเลแล้วแต่ว่าบางอย่าง
Sank. Someone, something, escaped the wreckage and made it to shore.
บางคนบางสิ่ง หนีออกมาทันเอ
The Pentagon's assessment jives with the intel from our on-site informant.
อ เพราะงั้นแน่นอนเราเราต้องเข้าไปตรวจมันก็ เข้าไปมันก็แอบ
Signs indicate that the base has been taken over by some
ตัวเข้าไปในไซต์ในค่ายทหารนี้อะไรเงี้ยอ่า
unknown entity. Intelligent beings that attack people and steal their identities.
จากข้อมูล เรารู้ว่าอ่าถ้าหากว่าใครที่ถูกโจมตี จะอันอันอันจะถูกมันขโมยตัวตอนไอไอตัวตัวตนไปเออพูดยากจริงเลย
That's right, boss. Body snatchers.
ใช่แล้วบอสมันคือ Body Snatcher ก็คือไอตัวที่แบบคอยกินร่างกายแล้วก็กลืน กินนะ
The mission we've been given is to exterminate any and all snatchers occupying the site.
เพราะงั้น mission นี้เรา ไม่สามารถจะจะจะเข้าไปได้เออเพราะว่าทุก คนจะโดน โดน ก๊อปปี้ร่างกายไปเออ
Now, I know what you're thinking.
แต่รู้ไหม
Legendary hero or not, these things aren't exactly your jurisdiction.
อ่าแม้แต่ตำนานยังไงก็ไม่สามารถจัดการพวกมันได้อ๋อ
But we've got a secret weapon.
แต่เรามีอาวุธลับของเราโว้
Man from another world.
สุดยอด ผู้ชายจากอนาอีกจากโลกอีกอีกโลกหนึ่ง
A dark, distant future.
อนาคตที่มืดดำเนอะ
A man made into a war machine with no human
ผู้ที่ถูก สร้างชายผู้ถูก สร้างให้กลายเป็นอาวุธสงครามนะที่เปลี่ยนร่างกายของเขาออกไป
All we need to do is hand over the X O F badges you've gathered on your missions.
สิ่งเขา ต้องการก็คือ แค่ให้เราถือสิ่งที่ <laughs> สิ่งที่สำคัญสำหรับเขา <laughs> โอเคครับเนี่ยถือแตงโมให้นะโอเคโอเคกูถือให้ก็ได้อะถือไว้นะน้อง ได้อย่างที่ว่านะคือในเรื่องเกี่ยวกับอันเกี่ยวกับว่ามีเครื่องบินตกเสร็จแล้วเหมือนกับว่ามีคนเข้าไปตรวจเสร็จแล้วคนเข้าไปตรวจก็บอกแค่มาบอกว่าปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอนี้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีอันนั้นนะอะไรเงี้ยดาบกูไม่เอานี่กูมีปืน <laughs> โอเคไม่เอาดาบกูไม่เอาดาบ <laughs> ขอปืน ปืนเราเทพกว่า <laughs> แชะนี่ reload reload มา ดาบไม่ต้องนะเฮีย โชคดีนะหนู
Remember, most of those Marines down there are nothing but snatchers inhabiting human bodies.
จำไว้ด้วยนะ พวกนี้เป็น Marine ข้างล่างนะ มีบางคนที่ถูก Snatcher จับถูก Snatcher ดึงร่างกายไป
I wouldn't expect to find many survivors.
แล้วเออ เพราะงั้นอาจจะมีคนที่ยังรอดชีวิตที่ยังไม่ได้เป็นอยู่อะไรเงี้ยมันต้องดูดีๆอ่าโอเค เฮ้ย มาแล้วโดดยอด ใช่เลย ไรเดน <laughs> สุดยอด นี่สุดยอดโอ้โห อย่างที่ว่าครับคือคือในเรื่องคือมีเครื่องมีเครื่องบินตกใช่ ไหมเสร็จแล้วก็
Eliminate any and all snatchers occupying the Cuban naval base and prison camp.
นี่แหละ Body Snatcher ก็โผล่ออก มา จัดการ พวก body พวกทุกคน พวก Snatcher ทุกคนซะอ่าอะไร
There's no telling what'll happen to the world if you lose.
เงี้ยอ่า ถ้าหากว่าทำไม่ได้แล้วก็โลกจะต้องสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่
Hands, Raiden.
ชะตากรรมของมนุษย์อยู่อยู่ที่มือไหนแล้วไรเดนเออโอ้สุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดนี่โอ้สุดยอด ฮึบนี่ จริงๆไรเดนมันถือปืนนี้ก็ดูเท่นะจริงไหมรู้สึกไหมพี่ว่านะไรเดนถือปืนนี้ก็ดูเท่ดี ไม่ถอดหน้ากากใช่ป่ะไม่แล้วก็ไม่มีเสียงพูดด้วยมั้ง
These snatchers are posing as Marines.
ดูดีมีอะไรบ้าง
To pick them out, you'll first need to mark a target.
เฮ้ยมีอันนี้อีกแล้ว Metal Gear โอเคปิดไฟ ไปก่อน
That will let you feel them out.
โอ้สุดยอดวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง เร็ว
You'll be able to see right through their disguise.
<laughs> โอเคต้องเช็คศัตรูก่อนมันต้อง มีแถวนี้อยู่
I've sent the target's predicted field of movement to your iDroid.
มีการ mark ที่หมายไว้ให้ว่ามีว่ามี
Wipe out the snatchers posing as Marines and neutralize all survivors.
ใครอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะดูดิ
Destroying them won't add to your kill count.
อ่านี่ คือ Snatcher ถ้าดู
That is a snatcher. They're impersonating people at the base.
ถ้าดูข้างใน จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้โอเคโอเค
Don't forget, they're not human.
จุดแรกอยู่ ข้างหน้าเราสองคนโอเคได้จัดไปครับ
Knocking them out or tranquil.
มันมีใครแถวนี้ไหม
Someone's there.
ใครอยู่ ตรงนั้น
Try marking him. Is he human or one of them?
มาเขา ดูสิ
Feel him out.
ว่าเป็นพวกมันหรือเปล่า ไม่ใช่
He's not a snatcher. But still, there's something not quite right about him.
มันก็ หลับไป หลับไปหลับไป โอเคเราจะขึ้น ที่สูงนิดนึง
Interrogate him. Find out what he knows.
ขึ้นที่สูงนิดนึงเพื่อจะได้ดูไงว่าเออมันอยู่ไหนบ้างอะไรเงี้ยอ่า โอเค นั่นไงนั่นใช่ไหม เฮ้ยใช่แล้วนั่นแหละ
What is that? No mistake, that's a snatcher.
เขาคือ Snatcher แน่นอนไปเก็บ
Eliminate it.
ไปเก็บมึงคือ Snatcher มึงเสร็จกู <laughs> มีเพลงด้วยเหรอวะ สุดยอด <laughs> อยู่ไหนไม่ทัน อืมเรียบร้อย Snatcher ดับ ดิน
What are those things? Take care of the next one.
โอเค ต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าเลี้ยวขวามีสองคนโอเค อืมถือปืนถือปืนกลหลักไว้ดีกว่า เราจะไปถือปืนสำรองเลย โอกาสยิงโดนมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก มีใครไหมแถวนี้ ไม่เห็นเจอใครเลยเฮ้ย ให้ข้อมูลมาถูกปะเนี่ยคาร์ดฮะ โดดทุบ นั่นมีคนปะนั่นหรือเปล่า ใช่ Snatcher จริงด้วยเซต กูมาแล้วไม่ต้องห่วงกูย่อง ยิงถึงไหมเนี่ยไม่อยากยิงระยะไกลอ่ะเปลืองกระสุน คืออยากยิงแบบนัดเดียวดับนัดเดียวดับไปเลยอันนั้นใช่เป้า ใช่แล้วเจอแล้วสองคนนะผู้ชมงานนี้เสร็จ เก็บตัวบนก่อน อืม
Nice work. Take care of the next one.
เออ หลับครับ
According to our spies from the intel team, they attacked the base the night of the crash, and by morning they had taken the place of the Marines.
นั่นแหละเรียบร้อย พวกมัน โจมตีฐานนี้อ่ะ ตอนที่ เครื่องบินถูกเครื่องบินตกนะก็ว่า กันไป
Are they some creature from another world?
โอเคตรงไปอีกเลยโอ้ โห
Robots built using cutting-edge bionics.
เพียบ ข้างหน้านี่มีเพียบ เลยโอเค
We have no idea where they came from or what they want.
เรายังไม่รู้ว่ามันต้องการ
They might look like us,
อะไรอ่า
but the reality is something altogether different. Those things are monsters.
แต่แน่นอนว่ามันต้องมีบางอย่างอ่ารู้จะ รู้
As they steal human victims and take their place, the Pentagon has dubbed them Snatchers.
สุด ยอดวิ่งเร็วมาก ฮึบ นั้นปะ ใช่ปะ ไม่ใช่โอเค ไม่ใช่ อืม ไม่อยากโดน alert นะฮึบโหครับ ช่วงนี้มีอะไรก็โผล่ไว้ก่อนช่วงนี้ ไม่มีใครแถวนี้ <laughs> ลุ้นดีฮะเออ ถึงเคยเล่นไปเลยเดนแต่เราไม่อยากโดน alert ไงต้องค่อยๆไปค่อยๆไปอะไรเงี้ยเฮ้ยนั่นใช่ป่ะ ไม่ใช่นั่นเสามันโถ อืม เช็คดิอยู่ทางอยู่ข้างในนี่เหรออยู่ข้างในใช่ไหมเนี่ย โอเคจัดไปอยู่ข้างในจัดไป ลุยเยอะอันนี้ลุยอยู่แล้วลุยทุกที่ไรเดนไม่ต้องห่วง อืม มีใครไม่เอ่ย ปึ๊บพิงกำแพงไว้ อ๋อ ปิดไฟไว้ก่อนตรงนี้จังหวะนี้คือเข้ามานี่แล้วต้องปิดไฟก่อนละไม่รู้จังหวะนี้กูปิดทุกอย่าง มีกล้องไหมแถวนี้ไม่มีใช่ไหม โอเค กูปิดไฟเลย <laughs> ปิด อ่ามีกล้องอยู่หนึ่งตัวโอเคอย่ายิงกล้องทิ้งด้วยกันกันกันเผื่อมันมาเปิดไฟก็อย่างน้อยก็ไม่มีกล้องแน่นอนอะอะไรเงี้ย เปิด <laughs> ใครเห็นใครเห็น อย่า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  อย่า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  <laughs> เห็นมีคนหนึ่งตรงนั้นใช่ไหม มีสองคน มาร์คอ่านั่นใช่หนึ่งคน ไอ้นี่ใช่แน่นอน ไอ้ที่จะมานี่คือใช่แน่นอนครับงานนี้ ดักเก็บเลยครับงานนี้ ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ไอ้นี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 ่แน่นอนเข้ามาครับ อย่าครับเฮ้ยติดอืมติดหนึ่งนั้นไม่เป็นไร เรียบร้อยนะเรียบร้อยเอ้ย ยิงกล้องทิ้งยิงกล้องทิ้ง อ่า โอเค เฮ้ย มีคนว่ะใช่ไหมใช่ ใช่แล้วอีกคนคนนั้นก็ใช่ โอ้โหเจอเยอะเลยทีเดียวงานนี้ เอาไงดีวะจะเก็บคนไหนก่อนดีมันคุยกันอยู่ด้วย อ๋อ แมกกาซีนแน่นอนครับของอุปกรณ์ช่วยเหลือเราเฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหแม่งเจอจนได้ โหเพลงอันนี้ด้วยอ่ะเป็นเพลงอะไรนะฮึบฮึบฮึบเออต่อยหน้าหันเรียบร้อยเป็นเพลง Metal Gear Rising อ่ะ เนี่ยเฮ้ย Metal Gear Rising โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้มันมีนะบอกวะแป๊บนึงขอเกาะแกะก่อน ใช่ป่ะ มีปืนป่ะเฮ้ยมีจริงด้วยเอาไม่ใช่เฮ้ยนี่ไง ปืนนี้มันจะมีอะไรนะ ไฟฉาย เนี่ยเออใช่เหมือนฟากเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปืนเก่าก่อนขอปืนเก่านี้ก่อนเดี๋ยวอันนั้นค่อยเอา เดี๋ยวไอ้นี่มันนี่ด้วยมานี่ก่อนดิ นายมากระชั้นที เดี๋ยวมีคนมาปลุกมันเราวางไว้นี่ก่อนโอเค หลับไปอีกนะยิงแถมให้หนึ่งนัด โอเคตอนนี้เอ่อโอ้มามาเพียบเลย Snatcher มาเพียบเลย ปัญหาคือไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนบ้าง ฮึบแฟบแฟบหลบ แฟบแฟบแฟบ เอา โอ้โหโอ้โหเออใช่ป่ะมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมบอกมาบอกมาบอกมาใช่ไหม เดี๋ยวไอ้นี่อย่าพึ่ง รับไปเออดีมากนายใช่ไหม ฮะ บอกมา เฮ้ย ใช่แล้วไอ้นี่ใช่แล้วไอ้นี่ใช่แล้ว ไอ้นี่ละพุ่มไว้ก่อนพุ่มไว้ก่อนไอ้เนี่ยใช่แล้วไอ้เนี่ยเออ มึงด้วยไหม เองด้วยหรือเปล่ามันนี่นี่ล็อกคอไว้มามานี่มานี่ ลุยกันมันเหลือเกิน มีใครมาอีกไหม นายใช่ไหมฮะ พูดมา เร็ว ไม่รู้อะไรพุ่ม ผลักไปผลักไปใช่ไหม ใช่แล้ว เงยหน้ามาครับ ไม่ต้องละปาดคอตรงนี้แหละ ปาดคอก็ได้เรื่องมาก เรียบร้อย โอเคเลยอีกสองคน อ่าอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกแน่นอน โอ้สุดยอดชอบจังเลยอ่ะเล่นเป็นไรเดนอ่ะพุ่งเร็วมากอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
Listen, Raiden. If you're unsure of what to do next, use your iDroid.
ถ้าไม่รู้ทำอะไรใช้ iDroid นะโอเค
Wipe out the Snatchers posing as Marines and neutralize all survivors. Don't take this one lightly.
อ่าฮะ ก็จัดการให้หมดซะ เปิดประตูกันดิ เปิดเปิดเปิดสิ อ่าเปิดก่อนอ่าโอเค โอเค หึหึ ใช่ไหม เฮ้ยใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งเว้ย ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งเว้ย <laughs> จะข้ามยังไงดีอะถ้าจะยิงถ้ายิงคนหนึ่งคนหนึ่งก็ต้องรู้สิใช่ไหมเออ วิ่งเร็วกว่ารถอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง อืมปาล่อไปก่อน นั่นได้ผล ได้ผลครับงานนี้โอเคเลยครับงานนี้ เอาอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน เออ วิ่งตามก็ได้ วิ่งเร็วกว่ารถอยู่แล้วกูไม่ต้องห่วง ไงดีวะ อืม อืม มันไม่หยุดเลยอ่ะ เฮ้ยมึงหยุดบ้างก็ได้นะมึงไม่คิดสนใจอะไรกูบ้างเลยเหรอ โอเคคนไหนคนไหนตัวปลอมอันไหนนะ ไม่ทันเว้ยอ๋อคนซ้ายนะคนซ้ายโอเค มันต้องขับมันจะขับบนนี้จริงเหรอขับมันเป็นมาเงี้ยจริงเหรอ โดนหลอกล่อไว้ เราเยอะอยู่แล้วแมกกาซีนเปล่าเราเยอะอยู่แล้ว เออนั่นแหละลงมาครับ อืมเรียบร้อย เฮ้ยอย่าเรียกเพื่อนสิ อืมหลับไป โอเคครบแล้วเรียบร้อยสิบสอง คน
All Snatchers confirmed eliminated and survivors neutralized.
โอเค
The analysis can wait. We need to get you out of there. I'm sending a chopper to pick you up.
อ่าจะมาแล้ว โอเค เยี่ยมครับ งานนี้
Wait for it at the helipad.
รอที่ฮอได้ใช่ไหมจะมาใช่ไหมหรือเราต้องเรียกออกมาแล้วเย้ โอ้ง่ายอ่ะภารกิจง่ายมากอ่ะ <laughs> โอ้เรเดนเท่มากนี่ มาแล้วครับเย้ฮอมาแล้ว โอ้ไรเดนสวยอ่ะชุดไรเดนมันสวยมากอ่ะแล้วดูแบบเหมาะกับอาวุธอย่างนี้มากอ่ะไรเดนดูดิพี่ชอบเนี่ย
Reinforcements.
เฮ้ยมี กำลังเสริม
Where did they come from? I'll have the chopper wait in the air.
เอาละ
Take them out, Raiden.
เอาละ
I'll mark the threat with the chopper's searchlight.
มีศัตรูมาเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ รู้แต่
Eliminate that one first.
ใครใครมา อื ม
Nice work. Keep it up.
Snatcher นี่ว่ะ โอเคว่าทั้งหมดนี่ Snatcher หมดใช่ไหมเนี่ย ใช่ slasher หมดเลย
He's targeting the chopper. Deal with him first.
ต้องฆ่าก่อนมันเล็งฮออยู่ เออ หยุดยิงฮอตูได้แล้วอืม เห็นเหรอ อืมเข้าหน้าหน้าสะบัด อย่าหลบสิเฮ้ย ออกมาครับ โดนด้วย <laughs> สุดยอด เล่นไม่ต้องมีปืนไม่ต้องมีดาบใช้ปืนอย่างเดียวก็ได้เลยเดโน
Mark the threat with the chopper's searchlight.
จะเอาเอาไฟส่องให้อ่าโอเค ไหนอ่ะ โอ้มาทางนี้เหรอโอเค อย่าอย่ายิงฮอตู ราคามันแพงนะเว้ย อยู่ไหนอีก ไหนฮอส่องไฟสิฮอฮออยู่นู่นใช่ไหมโอเค ไหนครับฮอมึงส่องไฟ อยู่นี่ไงปะพอชนปิว เออเออ อืมเฮ้ยขอไปเลยละกันไหนๆก็มาถึงแล้วเก็บไว้โอ้มีบาซูก้าใจ <laughs> ตรงไหนต่อครับฮอบอกหน่อยฮอฝั่งนู้นโอเคฝั่งนู้น เฮ้ยฮอเอ้าสนุกสิงานนี้มา มา มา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 ถือมาพอดีโชคดีที่หยิบมาด้วย <laughs> ถอยไปแล้วเรียบร้อยโอ้ไม่กล้าสู้
The A A gun. Stop him.
เอาไงไหนครับฮอครับอยู่ไหนครับส่องส่องหน่อยฮออยู่นู่น เอาไป อะไรอย่า อยู่ไหนเนี่ย เออหน้าหันเรียบร้อย โหมาเพียบระเบิดไปกิน เออ เออเรียบร้อย ฮะ อย่าถอยไปครับถอยไปครับ headshot ครับโอ้ เออ headshot headshot ครับโอ้แม่นยำแม่นยำ หมดไหมฮอบอกหน่อยอยู่ไหนฮอชี้ทางนู้นโอเค เฮ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนปืนให้ถูกก่อนอืมเอาไม่โดนปะโท
The chopper. Deal with him first.
ยิงเข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อย เอาอีกไหม ฮอครับบอกทางหน่อยครับออกทางนู้นโอเค
More of them.
Eliminate the reinforcements.
ระเบิดปลาไปก่อนได้ไหม ใครเฮ้ยเสียงมาทางนี้ ใช่ไหม กูรอปลาแล้วเนี่ย
They're bringing out the big guns. Put an end to these things now, Raiden.
ฮะอยู่ไหนอะ อู้ what the fuck what the fuck มีปืนมือหนักปืนหนักเหรอ อู้ โอ้โห โอ้ เฮ้ยโอ้โหมันยิงแรงมากเลยอ่ะโอ้โห
Raiden! Come in, Raiden!
ไรเดน เฮ้ยมันยิงปุ๊บเสร็จมันยิงเราซ้ำเลยพี่ยังไม่ได้ลุกเลยอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้กดลุกเลยอ่ะโอ้สุดยอดมันยิงหัวไปไหมวะ เชี่ยโอ้ โอเค
God, the chopper! Do something!
ไหนเอาตรงมาเริ่มตัวนี้ใหม่เลยเหรอ เฮ้ยไม่มีบาซูก้าบาซูก้าที่เราใช้เมื่อกี้ไปไหนอ่ะ ไม่มีบาซูก้ายิงไปก่อนแล้วกัน อ่าเรียบร้อย ลงมาครับอ่า บาซูก้าเสร็จอยู่ข้างบนมาโถย คืออยากเอามาใช้ไงมันแรงไงพี่
Going for the A A gun. Stop him!
ไหนเอกัน ไหน โอ้มาเพียบ มีที่สูงครับ ไม่โดนเลยฮึบฮึบ อืม อยู่ไหนอีก อืมอยู่ไหนอีก เฮ้ย headshot แป้งเรียบร้อยโอเค ย้ายปืน missile อ่ะเผื่อมันมากันเยอะๆจะยิง missile ทีเดียวอ่ะ ไหนคาร์ดอยู่ไหนต่อชี้หน่อยชี้เป้า อยู่ฝั่งนี้เหรอ ใครเห็นอือไกลมาก โดนไหมโดน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อยู่ไหนอีกมึงเห็นกูจังเลยนะพวกมึงเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยมันมันอยู่ไหนก็มันเออเออมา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  เรียบร้อยโอเค ให้อีกคาร์ดชี้หน่อยชี้เป้า ป่าระเบิดได้ไหมเนี่ยรู้สึกมันจะมาเยอะๆอย่างนี้อยากปาไปมากเลย มายัง มาเมื่อไหร่กูปาเลยนะบอกไปก่อน อืมไม่รู้ว่าปาไปก่อนแล้วกัน คาร์ดทางไหนโอ้ย ชี้ไปนู่นเลยเหรอ โอเค เฮ้ยนี่ไง missile จูเบล ออกมาครับ
More of them. Eliminate the reinforcements.
ไหน อยู่ไหนอะออกมาแล้ว อื <laughs> กูรู้แล้วมึงจะมายิงกูกูยิงก่อนเลยจังหวะนี้
Bringing out the big things now, Raiden.
ไหนอะไรเหรออ๋อจัดการ ไม่มีแล้วมี missile แล้วกูไม่กลัวมาเข้ามาเข้ามาเข้ามายัด มามามา มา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 ยิงเสยคางมาเข้ามา พร้อมกับงานนี้ไม่กลัวแล้วไม่ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเรียบร้อยหอล่วง ล่วงครับโอ้เรียบร้อย
I'm not reading anything. Target's eliminated.
ศัตรูตายหมดแล้วเยี่ยมดีมากไอ้หนู
On the chopper.
ขึ้นฮอมาจ้า ไปเลยเฮีย ฮึบนี่โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
I gotta pull out.
ไปเลยเย้ ก็คือโอเคก็คือมีตายบ้างแหละแต่มันก็นั่นนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าจะเจออะไรเป็นรอบเป็นครั้งแรกไงเออแต่ก็สนุกเนี้ยสนุกดีได้ยิงคนสนัดได้สะใจดียิงแหลกดี ไปแล้วบ๊ายบาย คือพี่เชื่อว่ามันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะแยะเพราะว่าอย่างในหนังไอตัวเดจาวูก็มีให้เล่นเหมือนกันนะแบบไปหาเป็นโลโก้ Metal Gear เยอะแยะหมดอะ ร้อยเย้ <laughs> ใส่ยัดเก็บฟึบฟึบ ถอดไปละ <laughs> ขอคือภาพเพนเพลงขอให้ได้เล่นเป็นไรเดนบ้างคืออยากเล่น <laughs> มีเปลี่ยนชุดเป็นตัวนี้บ้างเลยอยากเล่นเท่อะเท่ชิบหายเลย โอเคแล้วจบไปกับ part นี้นะก็อย่าลืมชอบก็ like subscribe ได้บีโห subscribe เฟซ ไม่ต้อง ไซไซ อย่าลืมชอบก็ like subscribe favorite และแชร์เคยนะเจอเหมือน part หน้าครับไม่ใช่ part หน้าดิเพราะมันหมดแล้วนี่ใช่ไหมมันหมดทุก part แล้วถ้าแต่ถ้าน้องๆอยากอยากดูอีกอยากดูพี่เล่น hard ก็บอกมานั้นบอกในคอมเมนต์บอกในเพจ Facebook พี่ก็บอกมาได้นะพี่ก็จะหาเวลาเอามา cast อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเล่นโหมด hard อีกทีหนึ่งนะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คงสุดท้ายก็คงต้องไปรอเล่น Phantom Pain อีกทีหนึ่งงั้นก็เจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมชอบก็ like subscribe ให้เป็นเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผมเย้ Starting Kiefer Sutherland คาเซียมิลเลอร์ ไม่มีคนพากย์ไรเดนใช่ป่ะไม่มีใช่ไม่มีจริงด้วยดูจากชื่อเห็นไหมไม่มีคนพากย์ไรเดนมาจริงนะเห็นไหม คนพากย์ไรเดนชื่ออะไรนะชื่อควายควายควายต้นฟินมั้งใช่จำจำไม่ผิดนะ ไม่ได้มาพากย์ด้วยแปลว่าเอาแต่ไรเดนมาแต่ไม่เอาคนพากย์มาไม่ก็คือไรเดนมันไม่พูดอะไรเลยไง มีแต่ขนาดเมื่อกี้ยังมีแต่คาร์ดกับสเน็กพูดกันอยู่สองคนใช่ป่ะ
Boss, the crisis is over.
บอส
Thanks to Raiden.
อ่า อะไรนะมันจบลงแล้วขอบคุณไรเดนมาก
What those snatchers
ไม่อยากเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่า Snatcher มันอยู่ที่นี่แล้วก็
didn't have anything
ผมว่ามันคงไม่เกิดอะไรขึ้นที่นี่อีกแล้วนะ
This whole thing was like
สิ่งสำคัญคือมันเหมือนกับมันเป็นฝันร้ายอ่าฮะก็แง่ก็ Snatcher มาสถานีโอเคเรียบร้อยผ่านได้ปืนยาสลบมาไรเฟิลใหม่โอ้สุดยอด ได้อ่า white armor โอ้ได้ชุดขาวด้วยโอ้สุดยอดเล่นโหมด hard ได้เยี่ยม <laughs> โอเคเนาะจบไปกับ part นี้เอ้ยยังพูดอีก <laughs> ไปแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ